เล่นเกมยากมีเสียงอะไรรบกวนขออภัยด้วย วันนี้เราจะมาเล่นในโหมด free play แต่จะเป็นนี้นะครับตัวนี้ ตัวที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันดี ไหนวะ ไหนวะ อันนี้ นี่คุณแม่ดีกว่า ตัวอันนี้บ้าง เออใช่ใช่
One, two, three, go!
ไม่ใช่
ก็ต้องแอป TeraBox เป็นแอปที่ให้พื้นที่เก็บข้อมูลฟรีๆถาวรแบบไม่คิดเงินย้อนหลัง
ผมโหลดแล้วนะ TeraBox เนี่ย
สามารถเก็บได้
วันนี้จะมาเล่นไอตัวนี้กัน โอ้ TeraBox เอ้ย
One, two, three, go!
อาจจะยากๆนะครับทุกคน แต่มันก็ทำให้เรารู้สึกว่ามัน เร็วอยู่นะผม มันไม่ค่อยเร็วอ่ะแต่ว่าพลาดบ่อยนะครับ มันทำให้รู้สึกว่าแบบ เกมมันล้า โฆษณามาผมต้องเริ่มปิดโฆษณาแล้วตอนนี้เลย โอ้ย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  เออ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  อ้าวพลาด เริ่มใหม่สิครับ
ก็ต้องแอป TeraBox เป็นแอปที่ให้พื้นที่เก็บข้อมูลฟรีๆถาวรแบบไม่คิดเงินย้อนหลัง
โอ้ โคเทลาบอก
สามารถเก็บได้
ตูม
One, two, three, go!
ดึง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  ดึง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  โอ้ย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 ยา คุณไม่ อาอู อาอูอูอา อูอา อา อูอาอูอูอูอาอู วันนี้ผมมาแค่เพิ่มเริ่มใหม่
คนเป็นเหมือนผมกันหรือเปล่า
โฆษณามันก็มา
แล้วเครื่องเรามันกระตุกบางทีเนี่ยเราเล่นอยู่ทำให้เราแพ้เพราะเครื่องมันค้างเนื่องจากความจำมันไม่พอนะครับผมแนะนำแอปนี้เลยนะครับแอป TeraBox นะครับ
เออใช่ตอนเริ่มเกมหน้า Free Fire โอ้ยเสียงวัด ดึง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  ดึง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  ดึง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 ฮ่าฮ่าฮ่า โอ้ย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  โอ้ยโอ้ย โคตรยากทั้งนั้นเลย ก็ใช่นะครับมันเพลงยาก เฮ้ยผมจำได้ตรงนี้เฮนรี่ใช่ไหมเพลงเฮนรี่ เสียงเป็นแบบนี้เฮนรี่ แข่งกันแล้วครับผม ผมเปิดพอยเว้ย ผมจะมาเล่นเพลงนี้ มันก่อนผมเคยชนะนะเจ๋งๆ ปัญหาคือแบบ มันมีแอปเต็มไง อ่ะเนี่ยบูม ผมต้องทำให้มัน คูณสอง ผมจะทำให้มันยากครับผม ด้วยสิ่งนี้ถ้าเกิดผมพลาดไปผมจะตาย เกิดผมพลาดผมจะตายทุกคน เพราะว่ามันเหลือหนึ่ง โอ้ยโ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 ย โบ มา ลูกเวียสพ่อนะลูกเวียสพ่อ ลูกเวียสพ่อ ผมจะไม่พูดแล้วเพราะว่ามันเป็นความที่ผมต้องตายเว้ยทุกคน อันเนี้ย เพลงเฮนรี่เว้ยเพราะว่า Among Us เนี่ยมีความเชื่อมโยงกับเฮนรี่ใช่ ตึงเดือเอ เอเอเอ เอเอ เอเอ ดึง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  ดื้อดื้อดื้อดาว โอ้ได้7เอง จะรอดไหมเนี่ย ไม่รอดไม่รอด ว่าแล้ว
ก็ต้องแอปที่เราบอก
ไม่เล่นแม่ง มาเล่นเกมนี้กันว่าอากาศ นะครับ มาสิเรามาเล่นเกมอะไรกัน ตกปลา .exe เนี่ย ดูเงินผมดิ เร็ว10จัดไปเร็ว10
Yes!
ปลามันชอบทำแบบเนี้ย มันชอบทำแบบเนี้ย ปลามันจะเนี่ยปลามันชอบตกเบ็ดไม่ได้ แต่ต้องเลเวล5แล้วเลเวล5มันไม่ค่อยโจมตี แรงสักเท่าไหร่ ปลาอะไรวะ ปลาดีโม่เหี้ย2 ดาว เพื่อนปลาดีโม่ เอาเลเวล1เลเวล1เลเวล1มันไม่ค่อยฆ่าเราได้ Yes เออเด้อ เด้อเด้อเด้อเอาไปเด้อโอ้ย ไม่อยากเพลงนี้นะ เดี๋ยว เอา เพื่อจะได้อัพไปเพิ่ม เพราะว่าผมเก็บมันไว้ในตู้นะครับ ดู1ตัว ได้2ตัวเลย อาหารฟรี อาหารแล้วฟรี ไม่มีตัวอะไรสีนะครับผม เกือบกลาง โย่ มาแน่ จะมาแน่ ตัวอะไรวะตัวอะไรวะทำไมมัน ใกล้ๆ ไม่โคตร สองดาวซะด้วยนะ ตู้ปลาโอเค โอ้โห แฮกเกอร์เมื่อกี้แฮกเกอร์ โอ้โห ไฟปลาดูด้วยนะดูด้านซ้ายมือการออกเกมครับผมนั่นน่ะดูดิ โอ้โห ก็จะเป็นตัวโหดนะเนี่ย ปลาเรนโบว์ครับผม โอ้โหดูดิเนี่ยมันเป็นไฟโตดูดิเนี่ย 40ครับผม เอ๊ะปลาอะไรไหม เบ็ดต้องไม่ขาด โอ้โหเกือบ โอเค เย็ด เย็ดเค ไม่ใช่หัวหน้าด้วยนะเนี่ย ขายไป ถูกเวลา จุ่มเลยแล้วแหละ ขอจุ่มตีแล้ว นี่จัดการตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไรเนี่ย ไม่ใช่บอสซะด้วยนะเนี่ย บอกตัวเดิมนะ ยา นี่แหละโอ้โห ปลา แบบ ปลาโอ งำโอ้โหปลาโอตัวใหญ่นะครับผม ไม่ค่อยเก่ง เอาดิ แล้วทำไมมันเป็น เด็ก โอ มาโอ ไม่ใช่ มันต้องมีฉลามดิ ปลาตัวเดิมเปล่า ไม่ใช่ปลาตัวเดิมปลาชีนี่หว่าปลาชีโอโรบาชิมา Yes. มันดึงว่ะ ปลาตัวเดิม อ๋อ สำหรับคลิปนี้ก็พอกันก่อนนะครับ แต่ ก่อนจะไปนะครับเราจะมาไอ้นี่กันก่อน เราจะมา สังเกตในตรงนี้เฮ้ยอะไรอะ อะไรอะอะไรอะ จับปลาตัวที่ใหญ่ที่สุดในโลกนั่นเหรอ ไม่ถึงในแมปใหม่ตรงนี้นั่นเหรอ เนี่ยเลเวล100ทุกคนเคยเจอไหม ทุกครั้งมันก็ขาดตลอดเห็นไหม เพราะตรงเนี้ยมันเป็นรวมปลาไว้ทุกคน ตาคุณพี่บอย
Is coming.